อ่าเราก็ได้เวลาเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะมาทำแซนด์วิชนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำแซนด์วิชนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเฟื่องจะพาเด็กๆทุกคนนะคะ มาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอ่าวันนี้จะมาในเพลงอาหารดีมีประโยชน์นะคะ สำหรับเพลงอาหารดีมีประโยชน์จะเป็นยังไงอ่าเด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆวางขนมปังของตนเองก่อนนะคะ เด็กๆสามารถลุกขึ้นยืนแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอ่าตามเพลงอาหารดีมีประโยชน์ได้เลยนะคะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษราคาไม่แพงเด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษราคาไม่แพงเด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
สำหรับเพลงอาหารดีมีประโยชน์ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวคุณครูจะมาเปิดเพลงอาหารดีมีประโยชน์ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวอ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณครูเมย์นะคะ มาให้ความรู้เด็กๆนะคะ มาดูสิคะว่าคุณครูเมย์จะมาให้ความรู้เด็กๆในหัวข้อเรื่องอะไร เดี๋ยวเชิญคุณครูเมย์ค่ะ
อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เคลื่อนไหว ร่างกายนะคะในเพลงอาหารดีมีประโยชน์กับคุณครูเฟื่องไปแล้วนะคะอ่าเด็กๆน่าจะทราบแล้วนะคะว่าเราจะมาทำอะไรกันในวันนี้ต่อมาค่ะคุณครูเมย์นะคะจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะแต่นิทานของเราจะเป็นเรื่องอะไรนะ อ่านิทานของเรานะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะมีชื่อเรื่องว่าลูกลิงกินผัก อ่าเด็กๆค่ะนี่เห็นไหม ลูกลิงกินผักนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข้างในกันนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แม่ลิงเตรียมทำอาหาร ลูกยืนยิ้มหวานลูกลิงทำได้อ่าเด็กเห็นไหมคะว่าคุณแม่เนี่ยแม่ลิงนะคะกำลังเตรียมอาหารเลยนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าข้างหน้าของแม่ลิงเนี่ยมีอะไรบ้างมีทั้งผัก แล้วก็มีไข่นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีผักอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าต่อไปกันเลยค่ะ แม่ยิ้ม มาสิลูกรักช่วยกันเด็ดผักลูกลิงทำได้ อ่าเด็กๆค่ะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าในตะกร้าของเราเนี่ยมีผักอะไรบ้างอ่าไหนเด็กๆทราบไหมคะว่ามีผักอะไรบ้างในตะกร้านี้นะคะก็จะมีทั้งผักบุ้งนี่นะคะที่ก้านยาวๆตรงนี้นะคะคือผักบุ้งส่วนสีแดงๆอันนี้ก็คือมะเขือเทศนั่นเองนะคะส่วนสีส้มก็คือแครอทนั่นเองและสีเขียวๆที่ใบยาวๆตรงนี้นะคะก็คือตำลึงนั่นเองนะคะอ่านี่ไหนใครไม่รับประทานผักบ้างคะเด็กๆค่ะ เด็กๆต้องรับประทานผักนะคะเพื่อร่างกายของเราจะได้แข็งแรงอ่าต่อมาค่ะ เด็ดยอดตำลึงใบเขียวเด็ดง่ายนิดเดียวจะยากอะไร อ่านี่นะคะ คือลูกลิงนะคะกำลังเด็ดตำลึงอยู่นั่นเองนะคะ นี่นะคะ คือผักชนิดหนึ่งนะคะ มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีก้านยาวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะตำลึงดูซิลูกลิงจะทำเป็นเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แม่ล้างผักบุ้งแล้วหั่น ลูกลิงเตรียมจานขึ้นมาวางไว้ อ่านี่นะคะ ใบยาวๆเลยนะคะเด็กๆค่ะ คือผักบุ้งนั่นเองนะคะ นี่คุณแม่ของเราก็ล้าง แล้วก็หั่นเพื่อจะเตรียมทำเมนูนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณแม่เนี่ยจะทำเมนูอะไรให้ลูกลิงทานนะคะ แม่ลูกช่วยกันดีดีทายสิมื้อนี้จะทำอะไร อ่ะเด็กๆคิดว่าแม่ลิงกับลูกลิงเนี่ยจะทำเมนูอะไรนะ อ่าถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แม่ตอกไข่ไว้ในถ้วย ลูกเห็นรีบช่วยหยิบส้อมตีไข่ อ่านี่นะคะ คุณแม่ของเราก็ตอกไข่นะคะอันนี้นะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้เข้าครัวกับคุณแม่นะคะ เด็กๆก็สามารถช่วยคุณแม่นะคะทำอาหารได้ง่ายๆเลยนะคะ ฝึกหยิบจับอุปกรณ์นะคะ ช่วยคุณแม่ทำอาหารนะคะ เด็กๆค่ะ ต่อมาค่ะ อ่า นี่นะคะ เมนูของเราก็เสร็จแล้ว แอนแอนอาหารเพียบพร้อม ส่งกลิ่นหอมหอมอุ้ยน้ำลายไหล โอ้เด็กๆดูสิคะมีอาหารน่ารับประทานเต็มไปหมดเลย เอ๊ะมีเมนูอะไรบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ผักบุ้งไฟแดงรสเด็ด อ่า อร่อยอเล็ด พ่อกินคำใหญ่ อ่านี่นะคะ ผักบุ้งของเรานะคะ คุณแม่นะคะก็นำไปทำเมนู ผักบุ้งไฟแดงนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะเด็กๆค่ะพ่อเลี้ยงก็กินคำใหญ่เลยนะคะ อ่ะต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ ผักบุ้งชุบแป้งทอดกรอบ ลูกลิงชอบชอบกอบกอบชอบใจ อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะนี่ก็คือเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ผักบุ้งนะคะ เด็กๆอาจจะอยากกินไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันเขียวใช่ไหมเด็กๆอาจจะยังไม่ชอบ เมื่อเด็กๆนะคะนำผักบุ้งนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปชุบแป้งทอดกรอบนะคะ ก็จะมีความอร่อยมากขึ้นเลยนะคะ เหมือนกับเด็กๆรับประทานขนมเลยนะคะ มันก็จะกรอบกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ เด็กๆต้องลองให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้เด็กๆรับประทานดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อ่าต่อมาค่ะ ไข่ตุ๋นเหลืองนุ่มพอดีโรยด้วยผักชีลูกชอบกินไข่อ่านี่นะคะก็เป็นเมนูนะคะที่อร่อยเหมือนกันนะคะไหนใครชอบรับประทานไข่ตุ๋นมั่งคะไหนยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิคะไข่ตุ๋นแสนอร่อยของเรา อ่า ต่อมาค่ะ ต้มจืดตำลึงน่ากินอุ่นอุ่นคุ้นลิ้นลูกลิงกินได้อ่านี่นะคะเด็กๆค่ะต้มจืดนะคะก็มีทั้งผักมีทั้งหมูมีทั้งเต้าหู้นะคะเด็กๆหลายคนนะคะน่าจะเคยกินกันแล้วนะคะนี่ค่ะใบเขียวๆของเรานะคะคือตำลึงเด็กๆต้องฝึกรับประทานผักนะคะเด็กๆค่ะเพราะว่าผักของเราเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะผักนะคะจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆก็อย่าลืมนะคะฝึกรับประทานผักนะคะอ่าต่อมาค่ะ ทุกตัวลูกพุงปล่อยๆนะคะอร่อยอร่อยถูกปากถูกใจ อ่ะเด็กๆดูสิคะอาหารที่อยู่บนโต๊ะก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะนี่ลูกลิงของเราก็ทานผักด้วยนะคะเพราะว่าผักของเรานะคะมีประโยชน์มากๆเลยเด็กๆอย่าลืมทานผักด้วยนะคะ อ่าต่อมาค่ะอ่านี่นะคะเด็กๆค่ะนิทานของเรานะคะลูกลิงกินผักนะคะก็จบลงแล้วนะคะนิทานเรื่องนี้นะคะก็จะฝึกนะคะสอนให้เด็กๆนะคะรับประทานผักนะคะผักที่เด็กๆชอบรับประทานนะคะเด็กๆก็ทานเป็นประจำเพราะว่าผักของเรานะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะคะอ่าหลังจากที่คุณครูเมย์นะคะเล่านิทานเสร็จแล้วนะคะช่วงต่อมานะคะก็คือเป็นช่วงที่เด็กๆรอคอยนะคะเด็กๆค่ะอ่าเดี๋ยวเชิญคุณครูรุ้งนะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆมาทำ แซนด์วิชนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเตรียมขนมปังขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำแซนด์วิชผักนั่นเองนะคะเอใครเตรียมส่วนประกอบแล้วคะยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำแซนด์วิชผักกันอ่าเราไปดูกันนะคะอ่าแซนด์วิชผักของเราวันนี้นะคะอ่าถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะคะเด็กๆก็จะได้ทำแซนด์วิชเองเลย แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ คุณครูจึงนำแต่รูปภาพมาให้เด็กๆทำตาม แต่เมื่อเด็กๆได้มาโรงเรียนจริงๆนะคะ เด็กๆก็จะได้ปฏิบัติจริงกับคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆคะเรามารู้จักส่วนประกอบในการทำแซนด์วิชกันนะคะอ่าเด็กๆมาสังเกตในจานนี้เลยนะคะ ในจานนี้มีอะไรบ้างคะที่เราจะไปทำแซนด์วิชผักกันนะคะอ่าเรามาดูอันที่หนึ่งเลยนะคะ ผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนั่นเองนะคะ สองกะหล่ำปลีม่วง สามกะหล่ำปลีขาว อ่ะสี่แครอทอ่ะแครอทมีสีอะไรคะเด็กๆสีส้มนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆข้าวโพดกับลูกเดือยนะคะ แล้วก็มีอะไรคะเด็กๆขนมปังตัดขอบนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็มีโบโลน่านะคะแต่ถ้าเด็กๆไม่ชอบโบโลน่าก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นปูอัดทูน่าหรือว่าไข่ดาวก็ได้นะคะอ่าและส่วนสำคัญเลยก็คือมายองเนสนั่นเองนะคะอ่าอันนี้เป็นส่วนประกอบในการทำแซนด์วิชผักของเรานะคะเด็กๆอ่าเด็กๆไปดูขั้นตอนการทำต่อไปนะคะ อ่าเด็กๆนำถ้วยกับช้อนมานะคะแล้วเด็กๆก็ตักข้าวโพดกับลูกเดือยลงไปในถ้วยนะคะ อ่าตักลงไปนะคะจากนั้นเด็กๆก็นำแครอทลงไปนะคะ อ่าเด็กๆนำแครอทลงไปได้เลยค่ะ อ่าจากนั้นนะคะ กะหล่ำปลีม่วงค่ะ อ่ากะหล่ำปลีม่วงแล้วยังเหลืออะไรอีกคะ อ่ากะหล่ำปลีขาวนั่นเองอ่าเด็กๆใส่ส่วนประกอบไปเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ใส่อะไรคะ น้ำมายองเนสนั่นเองนะคะเด็กๆสามารถใส่น้ำมายองเนสนะคะได้ตามใจชอบเลยแต่ถ้าใส่มากๆจะทำให้หวานแล้วก็เลี่ยนมากเลยนะคะ อ่าเราไปดูกันต่อนะคะเมื่อเด็กๆใส่น้ำมายองเนสลงไปในถ้วยผักที่เราผสมไว้แล้วนะคะเด็กๆก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันนะคะให้เข้าไปเนื้อผักแล้วก็ธัญพืชที่เรานำไปใส่ในถ้วยนะคะคนให้เข้ากันอ่าจากนั้นนะคะคุณครูรุ้งจะใช้ขนมปังสามแผ่น ในการทำแซนด์วิชผักนะคะ อ่าขนมปังสามแผ่นนี้เราไปดูเลยค่ะเอามาทำอย่างไรบ้างนะคะ ขนมปังแผ่นที่หนึ่งให้เด็กๆนำมายองเนส มาทาบนหน้าขนมปังนะคะอ่าเด็กๆทาได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าถ้าเราทาเยอะจะเป็นยังไงคะอ่าทำให้หวานแล้วก็เลี่ยนมากเด็กๆควรทาพอประมาณนะคะ อ่าจากนั้นเมื่อเด็กๆทามายองเนสเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ นำผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนั่นเองมาวางลงไปนะคะ อ่าวางลงไปเลยนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะ ไปดูกันต่อค่ะว่าเราจะวางอะไรต่อนะคะ อ่าเด็กๆน่ารักมากเลย แม่ครัวตัวน้อยกำลังทำแซนด์วิชผักกันใหญ่เลยนะคะง่วนกันใหญ่เลย ต่อไป อ้าวนำ โบโลน่าหรือเด็กๆมีอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆอยากทาน ปูอัด อ่าทูน่าหรือว่าอะไรที่เด็กๆชอบนะคะ วางทับลงไปบนผักกาดหอมได้เลย อ่าในขั้นตอนนี้เราไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าจะทำอย่างไรอีกนะคะ จากนั้นนำขนมปังแผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สองนะคะ เด็กๆมาทาด้วยมายองเนสนะคะอ่าทาด้วยมายองเนสให้เด็กๆทาพอประมาณนะคะ คุณครูรุ้งก็ไม่ชอบเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้หวานและก็เลี่ยน ให้เด็กๆทาพอประมาณนะคะ อ่าจากนั้นเราจะทำยังไงต่อคะเด็กๆอ้าวเราก็ คว่ำขนมปังแผ่นที่สองลงไป อ่าประกบกับ อ่าโบโลน่านั่นเองนะคะอ่าให้เด็กๆสังเกตในภาพนะคะอ่านำที่ด้านที่เราทามายองเนสนะคะ ไปประกบได้เลย อ่าจากนั้นเราจะทำอะไรกันต่อคะเด็กๆอ่าแม่ครัวทำกันใหญ่เลยนะคะอ่าระวังด้วยนะคะ แม่ครัวคะอ่าต่อไปนะคะ อ่านำส่วนผสมที่เราได้คนไว้ในถ้วยเรียบร้อยแล้ว อ่าเอาช้อนตักแล้วก็มาใส่บนขนมปังได้เลย อ่าในส่วนนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆอยากทานเยอะเด็กๆก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ อ่าเด็กๆตักใส่กันหรือยังเอ่ยชั้นที่สองแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขนมปังแผ่นที่สามค่ะ แผ่นที่สามก็เช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆทามายองเนสลงไปค่ะอ่าเด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะจะทำให้เลี่ยนนะคะ อ่าขนมปังแผ่นที่สามเราก็ทามายองเนสเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะไปทำยังไงคะ อ้าวเราก็ไปประกบกับขนมปังที่วางอยู่ก็คืออ่าในส่วนผสมเราก็เอาด้านมายองเนสนะคะ คว่ำลงไปก็จะเหมือนในรูปภาพเลยนะคะ เด็กๆอ่าครบสามแผ่นหรือยังคะอ่าขนมปังเราครบสามแผ่นแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนอะไรคะ ไปดูกันนะคะ อ่าให้เด็กๆนะคะ เตรียมมีดไว้รอเลย แต่ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้น เพราะว่ามีดจะทำให้เกิดอะไรคะอ่าให้เด็กๆเกิดอันตรายและได้รับอันตรายจากของมีคมได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องอ่าอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นนะคะอ่าเมื่อเราเตรียมมีดมาแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อคะ อ่าเด็กๆก็หั่นลงไปนะคะ ค่อยๆเอามีดกดลงไปหรือสไลด์ลงไปเบาๆนะคะอ่าต้องเบาๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้แซนด์วิชของเราไม่แตกนั่นเอง ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะอ่าว่าด้านมีดของเรานะคะอ่าไปทางไหนอ่าแซนด์วิชของเราจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองอ่าเด็กๆสไลด์ลงไปเรื่อยๆเลย แอนแอนแอนจากนั้นนะคะจะเป็นแบบไหนเอ่ยไปดูกันเลยค่ะอ่าจะได้แซนด์วิชออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ไส้ด้านในด้วย สวยงามไหมคะ นอกจากจะสวยงามแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะคะอ่ามีประโยชน์เพราะว่าอะไรคะเด็กๆอ่าเป็นแซนด์วิชผักที่มีประโยชน์นั่นเอง อ่าแซนด์วิชผักของเรานะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะเด็กๆอ่าแซนด์วิชผักของเรามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีทั้งธัญพืชแล้วก็ผักนะคะ ให้เด็กๆทานเป็นอาหารเช้าได้เลย หรือว่าวันหยุดนะคะ เด็กๆสามารถทำทานกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับแซนด์วิชผักของคุณครูรุ้งก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยัง เอแม่ครัวคนไหนเสร็จบ้างแล้วคะ อ่าแม่ครัวคนไหนเสร็จบ้างแล้วเอ่ยอ่าถ้ายังไม่เสร็จนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำให้อร่อยนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆนะคะทำแซนด์วิชเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่าให้เด็กๆถ่ายเป็นวิดีโอการทำแซนด์วิชผัก หรือเป็นรูปภาพก็ได้นะคะอ่าเมื่อเด็กๆทำแซนด์วิชเสร็จให้เด็กๆถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพส่งมาที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ อ่าส่งมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ อยากเห็นแซนด์วิชของเด็กๆมากเลยว่าจะน่าทานขนาดไหนนะคะ อ่าคุณครูเมย์คุณครูเฟื่อง อยากทานแซนด์วิชของเด็กๆไหมคะ อยากทานไหมคะอ่าเดี๋ยวรอดูในวิดีโอนะคะ เด็กๆจะส่งมาให้ดูนะคะ
พี่กรณ์ยังไม่ส่งการบ้านเลย
อร่อยกันไหมคะ
โอ้ น่ารักจังเลย
แล้วก็คงบอกว่าใช่หนังสือ
ไหนไหนใครยังทำไม่เสร็จคะไหนใครทำเสร็จแล้วโชว์หน่อยค่ะ ไหนเดี๋ยวคุณครูเมย์จะแคป
โอ้คุณครูนี่หมดแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเด็กๆ
โอ้ทานใหญ่
หมดแล้ว
ยิ้มสวยๆนะเดี๋ยว
เลย
แต่ไม่กิน
คุณครูเมย์นะคะจะแคปภาพนะคะอ่ะเด็กๆโชว์แซนด์วิชหน่อยเร็วยิ้มหวานๆกันกับโชว์แซนด์วิชนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะนับนะ หนึ่งสองสาม อ่าท่าต่อมานะคะเด็กๆทำท่ากัดแซนด์วิชเร็ว อ่าทำ
อ่ะ
อ่ะ ทำท่ากัดแซนด์วิชเร็วค่ะ
ทำท่าทำท่า
หนึ่ งสอง
ทำท่าเอาไป ไม่ไม่ทำท่ากัดเฉย
สามเรียบร้อยค่ะเด็กๆค่ะ
ๆ
อ่าระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะให้เวลาสองนาทีนะคะใครยังทำแซนด์วิชไม่เสร็จนะคะเด็กๆทำเลยนะน่ารักจังเลยค่ะเด็กๆ
ไปซื้อกำลังไปซื้ออยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังไปซื้อที่เดี๋ยวทำแซนด์วิชการไปซื้อขนมปังเดี๋ยวย่าสอนลูกย่าสอน ไม่เป็นไรครับไม่เป็น
อ่าเด็กๆค่ะหากเอ่อเด็กๆทำไม่ทันไม่เป็นไรนะคะสามารถดูคลิปนะคะแล้วก็ทำย้อนหลังได้นะคะเด็กๆค่ะ
ไม่รู้ คุยก่อนคุยก่อน ฟังคุณครูก่อนนะคะเดี๋ยวทำเนี่ยย่าทำกับพี่ดิฟ นั่งเดี๋ยวพี่ดิฟก็ทำเหมือนกัน
อร่อยอร่อยกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ
เดี๋ยวทำแซนด์วิชนะโอเค
อ่าเมื่อเด็กๆทำแซนด์วิชเสร็จแล้วนะคะอ่าคุณครูเฟื่องคะจะพาเด็กๆเคลื่อนไหวอีกรอบไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเวลาเหลือเดี๋ยวพวกพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นเพลงเหมือนเดิมเลย เพลงอาหารดีมีประโยชน์นะคะ
อ่า ค่ะเด็กๆค่ะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษราคาไม่แพงเด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษราคาไม่แพงเด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
เอ
อ่า ขอบคุณให้ตัวเองเลยค่ะเด็กๆค่ะ
จบเรียบร้อยแล้ว
อ่าเด็กๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ อ่าผักของเรานะคะมีประโยชน์อย่างไรนะคะเด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะ ฝึกทานผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าผักของเรานะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะเพราะว่าผักของเรานะคะ จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเรานะคะก็หมดลงแล้วนะคะ เด็กอย่าลืมนะคะทำแซนด์วิชนะคะ ถ่ายรูปหรือวิดีโอนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันค่ะแล้วคุณครูแม่ขออีกหนึ่งรูปนะคะ รูปน่ารักน่ารักเลยนะคะ อ่ะมาค่ะ หนึ่ง สอง
แล้ว
ถ่ายรูป
สาม อ่า
ยิ้ม
เรียบร้อยค่ะเด็กๆค่ะ เก่งมากเลยค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะแล้วก็
จบแล้วสวัสดีครับคุณคร
แล้วก็เด็กๆนะคะ
ู
ที่ให้ความร่วมมือนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะต้อง อ่าสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีค่ะ
ู
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่
ั บ
สวัสดีบ๊ายบาย
ะ
สวัสดี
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 ครับ
ผู้ปกครองด้วยลูก
ค่ะ บ๊าย
เดี๋ยวเรานะคะจะเจอกันอีกทีในวันเปิดเรียนนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
บาย
เรียนในรูปแบบออนไลน์นะคะเด็กๆค่ะ อ่า
บ๊ายบาย
อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมยนะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊าย
สวัสดี
บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับ
ค่ะ